สวัสดีครับ วันนี้วันที่ประสบความสำเร็จก็มาถึงแล้วครับผม กับหน้างานติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ 52 กิโลวัตต์ จ่ายแผง 580 วัตต์ จำนวน 90 แผง วันนี้ทุกอย่างก็เสร็จสิ้น ได้เห็นเบี้ยลงมาจากฟ้า ลงมาหาแผง เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปการทำงานกัน เริ่มต้นโดยจากการที่ตั้งแผงทั้งหมด 90 แผงนี้ครับนะ แผงทั้งหมดจะมี 90 แผงนัว ที่เห็นยาวๆ ไปเลยครับนะ ถึงไอ้ทั้ง 90 แผงนี้เราจะแบ่งเป็นห้าสตริง กาเรียกง่ายๆ ว่าแบ่งเป็นห้าชุด ชุดหนึ่งกา 18 แผง เป็นห้าชุดยาวเรียงไปเลย หนึ่ง สอง สาม ข้างบนนี้สามชุด ถึงเอาแถวล่างนู่นอีกสองชุด ถึงทั้งห้าชุดนี้นี่ จะมีสายออกมา เดินผ่านท่อขนาดนิ้ว 2 อันนี้ผ่านท่อกันน้ำไปก่อน เพราะว่าหลังคามันโค้ง มันใส่ท่อเหล็กแข็งไม่ได้ เป็นท่ออ่อนกันน้ำ ของสายทั้งหมดห้าชุด ชุดละ 2 เส้น มีสายดินอีกเส้นหนึ่ง เป็น 10 เป็น 11 ถึงก็มาผ่านท่อเหล็ก เป็นท่อ IMC เป็นท่อ IMC ยี่ห้อพานาโซนิก ขนาดนิ้ว 2 ขนาดนิ้ว 2 วิ่งผ่านมา ผ่านมา ผ่านมา มาจนถึงปลายหลังคา ถึงลงไปท่าล่างเดี๋ยว ทีนี้เราก็มาอยู่ในห้องเก็บอินเวอร์เตอร์กันแล้วนะครับ นี่คือตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับนะ เป็นของตาหัวนะ ตามด้วยตู้ DC ตู้ AC เนี่ย มาเริ่มจากต่อจากหลังคา จากบนหลังคาแล้วเดี๋ยว จะเป็นสายผ่านรางนี่ รางไวเวย์ขนาด 4 นิ้วคูณ 4 นิ้วนะครับ เนี่ย แล่นมาตามเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ถึงละจะมาผ่านตู้ DC ของเรา ชุดที่ 1 จะมาเข้าฟิวส์ตัวนี้ ถึงผ่านฟิวส์มา วิ่งมานี่ ปึ๊บ มาเข้าหัวเบรกเกอร์ ออกจากเบรกเกอร์ ปึ๊บ วิ่งไปอินเวอร์เตอร์ ชุดที่ 2 ก็เหมือนกัน เข้าหัวฟิวส์ ปึ๊บ ออกมาเข้าหัวเบรกเกอร์ ไปอินเวอร์เตอร์ ชุดที่ 3 ก็เหมือนกัน ชุดที่ 4 ก็เหมือนกัน ชุดที่ 5 ก็เหมือนกัน มันจะวิ่งไปหาอินเวอร์เตอร์ นี่ วิ่งมาเลย ตามนี้ รับมาอีกทีหนึ่ง นี่ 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 เข้าอินเวอร์เตอร์ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ชุดที่ 5 ถึงมันมีชื่อว่า นี่ มันยังชื่อมันเลย PV 1 PV 2 PV 3 PV 4 PV 5 ปึ๊บ ไฟ DC จากบนฟ้าเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ผ่านกระบวนการแปลงไฟ DC เป็นไฟ AC มาตัวนี้ ออกเป็นสามเฟส เฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 นิวตรัล แล้วก็กราวด์ วิ่งไล่ลงมานี่ หลบมาเข้ารางอีกที แล่นมานี่ ปึ๊บ มาเข้าตู้ AC ผ่านกระบวนการความปลอดภัย มาลง RCBO ข้างล่าง ปึ๊บ ขึ้น RCBO ด้านบน มีเซิร์ชพ่วงไฟเกิน มีไฟฟิวส์ โชว์ว่า แหลมหน้าตู้ โชว์ว่ามีระบบไฟทำงานอยู่ ถึงมันจะวิ่งย้อนกลับมา นี่เลย มาเข้าตู้ลูกนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อจะจ่ายไปให้วงจรในบ้านทั้งหมด ถึงเดี๋ยวเรามาแลโวลต์ที่ได้จากหลังคากัน มาแลโวลต์ที่ได้จากแผงกัน ที่มันผลิต ปรับก่อน ปรับมิเตอร์ก่อน แต่เดี๋ยวไม่งั้นตั้งมันอยู่ที่ค่าต่ำๆ นี่ มันไม่อ่านโอเวอร์เทีย นี่ชุดที่ 1 PV 1 จิ้มเข้าไป จิ้มขั้วบวกเข้าขั้วบวก ขั้วลบเข้าขั้วลบ นี่นะ จิ้มเข้ามาเดียวนะ ชุดที่ 1 835 โวลต์ เห็นเบี้ยแล้วไหม เห็นเบี้ยแล้วไหม เอา มาเลยชุดที่ 2 นะ ถือเข้าไป ชุดที่ 2 836 โวลต์ ผ่าน วันนี้ มาเลยชุดที่ 3 840 ผ่านครับวันนี้ มาเลยชุดที่ 4 834 ผ่าน มาชุดที่ 5 836 ผ่านจัง เห็นเบี้ยกันแล้วไหม เห็นเบี้ยกันแล้วไหม แลตา นะ ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการแบบย่อคร่าวๆ ที่ว่าเอามาให้แลกัน ว่ามันเป็นพันนี้ มันถึงจะได้ใช้งานจริงๆ ได้ใช้งานถูกต้องตามกระบวนการ นี่ก็เหลือเซตระบบภายในของมัน ให้ใช้งานได้กันจริงๆ สำหรับเจ้าของตัวจริง คอยเจอกันใช้งานหน้าเรา อย่ายิ้มเหมือนคนขาดทุนเลย